It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ สามร้อยแปด กับผมบอลสุรัตน์โพธิประสาทครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ อ่ะ ตอนนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ของการรับสมัครหลักสูตร Org Culture Fundamentals รุ่นที่สองครับ ท่านก็จะได้ติดอาวุธนะครับในเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรขั้นพื้นฐาน รับรองว่า สาม วันครึ่งนี้เนี่ยนะครับ เรียนปุ๊บนะครับ จบแล้วเนี่ยกลับไปเริ่มต้นชวนผู้บริหารชวนพนักงานในองค์กรเนี่ยนะครับ มาร่วมกันออกแบบวัฒนธรรมองค์กรของเรานะครับ ให้เป็นวัฒนธรรมที่ตอบโจทย์ธุรกิจ แล้วก็ผูกพันคนในองค์กรไว้ด้วยกันครับ อัดกันแน่นๆ สาม วันครึ่งนะครับ ให้เครื่องไม้เครื่องมือที่ท่านสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ สนใจยังไงก็ไปที่เพจ A Cup of Culture เลยนะครับ เราพินไว้ที่บนสุดเลยครับผม ส่วนในกาแฟแก้วที่ สามร้อยแปด นี้เนี่ย จะมาชวนคุณผู้ฟังคุยถึงเรื่องเรื่องหนึ่ง ซึ่งมีคนถามผมเป็นการส่วนตัวเยอะอีกเหมือนกันในช่วงนี้ ก็คือเรื่องของ performance management หรือ performance appraisal performance review อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเรียกกันนะครับ หลายๆคนบอกว่าดูแล้วมันเหมือนไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ปีหนึ่งมาเจอกันที แล้วบรรยากาศการพูดคุยเนี่ยมันก็เป็นบรรยากาศเจรจาต่อรองมากกว่านะครับ ว่าอาจจะเอาคะแนนเท่าไหร่ด้านนั้นด้านนี้นะฮะ มากกว่าจะเป็นเรื่องของการพูดคุยในเชิงของการพัฒนาในปีถัดไป หลายๆครั้งก็เป็นบรรยากาศที่ไม่สะดวกใจกันทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ให้การประเมินและผู้รับการประเมินนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะชวนผู้ฟังมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการประเมินในรูปแบบใหม่ ซึ่งองค์กรหลายๆองค์กรทั่วโลกนะครับกำลังนำไปใช้อยู่ เขาเรียกว่า peer review ครับ peer review เนี่ยจริงๆแล้วชื่อก็บอกแล้วครับว่าคือคนในระดับเดียวกัน แต่ในที่นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แปลว่าคนที่ต้องมีตำแหน่งหรือมี ranking ในองค์กรระดับเดียวกันอย่างเดียวนะ เราอาจจะพูดง่ายๆว่าคนที่ทำงานด้วยกันเอาแบบนี้ดีกว่า ซึ่งการทำงานด้วยกันเนี่ยมันอาจจะอยู่ข้ามตำแหน่งข้ามสายงาน ข้าม location อันนี้ได้หมดเลยนะครับ ขอให้มีโอกาสได้เห็นกันและกันในการทำงาน แค่นั้นเป็นใช้ได้ จริงๆแล้วเนี่ยระบบนี้มันเกิดจากการที่องค์กรยุคใหม่ๆ เขาเริ่มใช้เรื่อง self organizing หรือพวก team based organization ทำงานเป็น squad เป็น agile team โดยในแต่ละทีมพวกนี้ก็จะประกอบไปด้วยคนที่มีความรู้ความสามารถที่หลากหลายกันไปนะครับ หรือบางครั้งอาจจะเป็นการรวมตัวกันเฉพาะกิจก็ได้ เพื่อมาทำโครงการทำโปรเจกต์กัน โดยที่สมาชิกในทีมก็เป็นตัวแทนที่มาจากสายงานด้านต่างๆ จบงานจบโปรเจกต์แล้วก็ไป รวมตัวกันกับกลุ่มอื่นบ้างไปทำโปรเจกต์ใหม่อย่างนี้เป็นต้นครับ เพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้มันก็จะไม่มีผู้จัดการหรือมีไม่มีบอสในทีมแล้ว หลายๆองค์กรเริ่มเอาวิธีคิดแบบนี้ไปเป็นรูปแบบองค์กรแบบถาวรเลยนะครับ อย่าง Spotify อย่าง ไอ เอ็น จี อย่าง Amazon หรือแม้กระทั่งเหเออบริษัทจีนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ นำระบบนี้ไปใช้แบบเป็นจริงเป็นจังนะครับ เปิดโอกาสให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยบริหารจัดการตัวเอง โดยไม่จำเป็นต้องมีบอส ทุกคนนั้นเท่าเทียมกันครับ ฟังอยากฟังแบบในรายละเอียดก็อาจจะย้อนไปใน อี พี ไกลหน่อยครับ อี พี ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ ไปฟังเรื่องราวของ Spotify ซึ่งผมมีโอกาสได้เล่าให้ฟังไปสักพักใหญ่ละ นี่แหละครับ องค์กรพวกนี้แหละครับ ก็ เลยใช้ระบบในการรีวิวผลงานการผ่าน Peer Review ครับ ไม่ใช่ Manager Employee Review อีกต่อไปนะครับ แต่ไม่เพียงเท่านี้นะครับ องค์กรหลายองค์กรที่ยังเป็นในระบบที่มี เจ้านายลูกน้องอยู่เนี่ย นะครับ ก็เอาระบบ Peer Review ไปใช้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะในโลกปัจจุบันเนี่ย คนที่ทำงานใกล้ชิด กันและกันเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่หัวหน้ากับลูกน้องแล้ว คนที่รู้จักตัวพนักงานคนคนหนึ่งดี ว่าเขามีผลงาน หรือเขามีพฤติกรรมเป็นอย่างไรเนี่ย มันน่าจะเป็นคนที่เขาทำงานด้วยมากกว่า บางทีหัวหน้าลูกน้องอาจจะแทบจะไม่ได้เจอกันเลยนะครับ โดยในโดยเฉพาะในยุคช่วง remote work แบบนี้เนี่ย ก็ ไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันเหมือนเมื่อก่อนละ คนที่ใกล้ชิดจริงๆก็คือคนที่ทำงานด้วย แล้วก็บางครั้งก็อาจจะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ในกาแฟแก้วนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า peer review ที่ใช้ในการรีวิวผลงาน ในแต่ละช่วงเวลาของกันและกันเนี่ยเขาทำกันยังไงครับ อ่ะ นี่มาดูอันแรกเลยคำถามแรกเลยนะครับ ใคร เป็นคนให้ feedback เหล่านี้ แน่นอนเมื่อก่อนก็จะเป็นเจ้านายเป็นหลักถูกไหมครับ แต่ peer review ชื่อก็บอกแล้วครับ ก็คือ peer นั่นเอง หรือคนที่ทำงานร่วมกันเป็นคนให้ feedback โดยมองถึง individual network ของพนักงานคนคนหนึ่งว่าคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับเขามี network รอบๆตัวเขาใครบ้างนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นที่ Google เนี่ย พนักงานจะเป็นคนเริ่มขึ้นมาเลยครับ โดยการที่จะระบุว่าเออในการประเมินในแต่ละครั้งเนี่ยใครคือคนที่เขาทำงานด้วยบ่อยๆ และเอา list ต่างๆ เหล่านี้ไปให้ผู้จัดการดู พอผู้จัดการ approve คนเหล่านี้ก็จะประเมินเขา ซึ่งในกลุ่มคนพวกนี้เนี่ย ก็อาจจะมีลักษณะงานที่หลากหลายกันนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเขาทำงานร่วมกับใครบ้าง เอาความจริงเขาว่าเลยว่าทำงานกับใครได้เห็น ผลงานได้เห็นพฤติกรรมกันจริงๆหรือเปล่านะครับ อาจจะมีตำแหน่งที่หลากหลายก็ได้นะครับ อาจจะหมายถึง Senior Manager ของแผนกอีกแผนกหนึ่งนะครับ และอีกคนนึงก็อาจจะเป็น Junior เลยก็ได้นะครับ แต่ที่ Google เนี่ยเขาจะให้ Manager เป็นคน approve ก่อนว่าอ่ะรายชื่อนี้อาจจะมีกี่คนก็ว่าไปเนี่ยนะครับ Manager เห็นด้วยไหม ถ้า Manager เห็นด้วยก็ ระบบก็จะเริ่มส่งเอ่อ survey ไปให้คน ต่างๆเหล่านี้เริ่ม survey ตัวฉันนะครับ อันนั้นประการที่หนึ่ง ประการที่สองคำถามถัดมาคือ ควรจะเปิดเผยตัวตนไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับ culture เลยนะฮะของแต่ละประเทศหรือแต่ละองค์กรเลย ก็ต้องยอมรับว่า ในบ้านเราเนี่ยยังมี การระมัดระวังอยู่นะครับ ที่จะเปิดเผยว่าฉันเป็นใครนะครับ เพราะว่าจะรู้สึกว่าถ้าเปิดเผยปุ๊บเนี่ยการรีวิวมันจะเป็นแบบหนึ่ง แต่ถ้าไม่เปิดเผยชื่อไม่เปิดเผยตัวตนเนี่ยนะครับ มันอาจจะได้คำตอบที่ตรงไปตรงมามากขึ้น แต่จะว่าไปแล้วหลาย ๆ องค์กรก็พยายามจะ ส่งเสริม transparency หรือว่า open communication ในองค์กรมากขึ้นนะครับ ถ้าเราไปดูตัวอย่างของ Google เหมือนกันเนี่ยนะครับ เขาก็ให้เปิดเผยครับ แต่ว่าคนที่จะเห็นรายชื่อเหล่านั้นจะเป็นตัวผู้จัดการของผู้ที่ถูกประเมินเท่านั้น ตัวผู้ถูกประเมินเองจะไม่ทราบนะครับว่า ใครประเมินเขายังไง แต่อันนี้ตรงข้ามกับที่ Netflix นะครับ Netflix นี่ เปิดเผยเลยครับนะครับ ตอนแรกเริ่มจากการใช้ระบบก่อน ตอนหลังไม่ใช้แล้วครับ ระบบระบบใช้เจอหน้าเจอตากัน เขาเรียกว่า Live สามร้อยหกสิบ นะครับ รายละเอียดของการ feedback กันแบบ Netflix เนี่ยก็ไป ฟังกันได้ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับ แต่ย้ำอีกทีนะครับ อันนั้นต้องเหมาะกับองค์กรของเราด้วยนะครับ ถ้าองค์กรเรายังไม่พร้อมเนี่ยก็ อาจจะต้อง anonymous ไปก่อน คำถามที่สาม และระยะเวลาล่ะ หรือปริมาณล่ะ ควรเป็นอย่างไร อันนี้ก็ไม่มีสูตรตายตัวครับ ถ้า องค์กรที่ทำงานกันแบบ squad ต่างๆ เขาจะมี sprint ต่างๆ ถูกไหมฮะ ก็พูดพูดง่ายๆจบ sprint หนึ่งก็ทำทีหนึ่งเลย อันนี้ก็ถือว่าถี่แล้วบางที สองสาม สัปดาห์ feedback กันทีเลยนะครับ หรือบางที่ก็อาจจะทำกันทุกๆไตรมาส สิ่งหนึ่งซึ่งไม่ใช่แน่ๆคือปีละครั้งไม่ใช่แล้วฮะ เพราะเขาบอกว่าปีละครั้งเนี่ยมันสั้นเกินไป เพราะถ้าเราทิ้งช่วงนานๆเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ได้นะครับดังนั้นการที่เราจะต้องดูเราจะต้องดูแต่ละช่วงเวลาด้วยว่าช่วงนี้เป็นยังไงช่วงนี้เป็นยังไงนะครับไม่ใช่ดู แบบนานๆทีแล้วดูครั้งหนึ่ง ส่วนปริมาณเนี่ยนะครับในรูปแบบของ Peer Review เขาจะเน้นให้ใช้ปริมาณเยอะหน่อยเพราะเขามองว่าถ้าข้อมูลซ้ำๆกันแล้วเยอะๆเนี่ยแสดงว่ามันน่าเชื่อถือครับบริษัท ไบโอเทคแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะพนักงานหนึ่งคนเนี่ยจะถูกประเมินโดยคนหนึ่งร้อยคนนะ ซึ่งมาจากตำแหน่งที่หลากหลายกันอันละร้อยคนนี่มาจากไหนโอ้ที่นี่เขาล้ำนะฮะเขาใช้ตัว Microsoft Office Analytics เนี่ยนะครับ คอยวิเคราะห์ว่าคนคนนี้เนี่ย network ที่ติดต่อกันบ่อยๆนี่คือใคร และในช่วงเวลาแต่ละช่วงเวลาเนี่ย ตัว feedback จะถูกส่งไปหา คนต่างๆที่บุคคลท่านนั้นทำงานด้วยโดยอัตโนมัติเลย อันเลเซหนึ่งร้อยคนให้ตอบกลับมาครับ งั้นคนไม่ต้องคิดเลยฮะหรือตัวเองก็ไม่ต้องเริ่มฮะเขาดูจากความเป็นจริงจากการติดต่อกันอย่างเช่นยกตัวอย่างนะฮะอาจจะ คุยผ่านอีเมลคุยผ่าน Microsoft Teams หรือคุยผ่านแชทกันบ่อยๆเนี่ย ก็พอจะเชื่อถือได้ว่าคุณน่าจะทำงานด้วยกันใกล้ชิด และน่าจะมีข้อมูลเพียงพอในการที่จะ feedback กันและกัน อันนี้ก็น่าสนใจครับ คำถามที่สี่แล้วน้ำหนักล่ะควรเท่ากันไหมอ่านี่จริงใช่ไหมฮะ เวลาคนทำเรื่องสามร้อยหกสิบองศารีวิวต่างๆเนี่ยบางทีก็จะให้น้ำหนักแตกต่างกันอย่างเช่นอาจจะให้น้ำหนักของ manager เยอะหน่อยให้ คนข้างๆมากหน่อยลูกน้องน้อยหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กันอีกโดยส่วนใหญ่จะไม่ได้ให้เท่ากัน แต่ในเชิงของ peer review เนี่ยจะค่อนข้างเน้นเรื่องของ wisdom of the crowd พูดง่ายๆว่าเขาใช้วิธีการจำลอง การทำงานของ social network เลย ถ้ามีคนกดไลค์เยอะ กดแชร์เยอะอย่างนี้เป็นต้นก็แสดงว่าคุณได้รับความนิยม งั้นคนหนึ่งก็ควรจะมีหนึ่งไลค์เหมือนกันไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นผู้จัดการจะเป็นเพื่อนร่วมงานจะเป็น พนักงานในระดับจูเนียร์ หรือแม้กระทั่ง ซี อี โอ ก็ตาม ที่ต้องประเมินคนคนนั้นเนี่ยทุกคนจะได้น้ำหนักเท่ากันครับนั่นคือสี่ส่วนห้าคำถามถัดไปคือและมันควรจะเป็นหมวดหมู่อะไรบ้าง แน่นอนครับก็คือเรื่อง performance ก็คือเรื่องของผลงานนั่นเอง performance ในการทำงานร่วมกันเป็นยังไง กับอีกส่วนหนึ่งที่เขาให้น้ำหนักก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันเลยก็คือเรื่องของพฤติกรรมครับ พฤติกรรมที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมองค์กรนะ ตอนนี้เริ่มมาแล้วครับจะมองว่า ไอ้ผลงานต่างๆเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกอดีตจนมาถึงปัจจุบันแต่สิ่งที่จะพอประเมินได้ว่าละปัจจุบันไปสู่อนาคตจะเป็นยังไงแสดงว่าคุณต้องมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ หรือจะเอาง่ายๆก็คือพฤติกรรมที่สอดคล้องกับค่านิยมขององค์กรนั่นเอง คำถามที่หกความยากง่ายล่ะแน่นอนครับถ้าเราถูกประเมินโดย manager คนเดียวเนี่ยโอ้มันก็จะมีรายละเอียดมากนะครับการประเมินแต่ละครั้งอาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย แต่ถ้าสมมติว่าคุณมีเงินคนหลายๆสิบคนหรือเป็นร้อยคนเลยในการประเมินคนเนี่ย โอ้มันข้อมูลมันไม่ต้องต้องเยอะแล้วแต่มันใช้ความถี่นะใช้ความซ้ำได้ ฉะนั้น ผู้ที่ถูกประเมินเนี่ยมักจะใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับไม่เกินห้านาทีในการประเมินพนักงานคนหนึ่ง เพราะอะไรครับเพราะว่าพนักงานคนหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องมีหน้าที่ใน การประเมินคนเนี่ยอยู่ บ่อยๆเลยด้วยซ้ำไปนี้ถ้าเราจะไป ให้เขาประเมินนานๆเนี่ยอีกหน่อยระบบนี้มันก็คงไม่มี ใครใช้กันนะครับและขณะเดียวกันอย่างที่บอกครับว่า ตัว peer review เนี่ยมันเป็นการจำลองเรื่องของ social network เข้ามาเพราะฉะนั้น ก็ส่วนใหญ่ก็ คอมเมนต์กันสั้นๆเหมือน social network เลยหรือกดไลค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้ก็พอที่จะบอกได้ว่าถ้าข้อมูลเอียงไปทางไหนซ้ำๆกันแบบไหนก็น่าเชื่อถือได้ว่าน่าจะเป็นแบบนั้น แต่แม้จะต้องประเมินกันเยอะขนาดนี้เนี่ยก็ตามเนี่ยนะครับเขาบอกว่าพอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเวลารวมกันในแต่ละปีเนี่ยนะครับที่ต้องใช้ในการประเมินพนักงานกลับลดลงนะฮะ เพราะว่าเวลาที่เราจะต้องประเมินใครคนใดคนหนึ่งจริงๆเนี่ย ในบทบาทของผู้จัดการเนี่ย ก็มักจะต้องใช้เวลาเตรียมตัวใช้อะไรอีกอยู่ดีนะครับไม่ใช่อยู่ๆเอาเขามา ชั่วโมงสองชั่วโมงนั่งคุยกันแล้วจบเลยแล้วผู้จัดการคนหนึ่งก็ไม่ได้มีลูกน้องคนเดียวด้วยก็มีหลายๆคนอีกต่างหากก็ใช้เวลาเยอะมากนะครับ แต่พอเป็นระบบนี้เนี่ย ก็ทำกันอยู่เรื่อยๆเป็นกิจวัตรเลยเพื่อให้การให้ feedback หรือการรีวิวเป็น งานอย่างหนึ่งที่คนในองค์กรจะต้องทำกันอยู่เป็นประจำนั่นเอง ฟังดูน่าสนใจดีใช่ไหมครับเอ๊ะและไอ้เรื่องนี้มันมีข้อเสียไหมแน่นอนครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ คนที่เป็นผู้จัดการจะไม่ค่อยชอบ เพราะอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสูญเสียบทบาทสูญเสีย อำนาจบางอย่างไป ซึ่งองค์กรที่จะเอาเรื่องของ peer review มาใช้เนี่ยนะครับก็จำเป็นที่จะต้องให้ความรู้กับ ตัวผู้จัดการนะครับว่าจริงๆแล้วบทบาทเขายังมีอยู่เยอะเลยนะครับโดยเฉพาะ คนที่จะเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาวิเคราะห์เอามา ตกผลึกตกตะกอน แล้วพัฒนามันเป็นสิ่งที่จะต้อง พูดคุยกับพนักงานแต่ละคนเนี่ย อ่ะอันนี้มันเป็นบทบาทผู้จัดการละหรือจะหยิบชิ้นไหนมาพูดอันนี้เป็นบทบาทผู้จัดการละ งั้นผู้จัดการก็จะ ปรับบทบาทตัวเองเหมือนเป็น curator ด้วยก็คือคอยคัดสรรเนื้อหาของคอนเทนต์ <laughs> พวกนี้นะครับมาพูดคุยกับพนักงานของเราครับ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นการ move จาก wisdom of manager เป็น wisdom of the cloud นั่นเองครับ น่าสนใจนะครับ อาจจะลองนำไปค่อยๆปรับใช้ดูกับคนบางกลุ่มในองค์กรก่อนได้ก่อนที่จะเอามาใช้กันทั่วทั้งองค์กรนะครับ วันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วครับคุณผู้ฟังครับอย่าลืมนะครับไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ย วัฒนธรรมองค์กรจะเกิดขึ้นอยู่ดีครับทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะครับสวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.